เงินนะครับมันหลักร้อยล้านก็จริงครับแต่อย่าลืมว่าเรามีที่ดินแล้วก็ นาฬิกาของบรรดาบอสทั้งหลายเรือนหนึ่ง5
ค่ะ
ล้าน10 ล้านแล้วรถอีกกี่คันครับ
อืม
รถนี่ก็หลักหลายสิบล้านต่อคันนะครับ
ค่ะ
นะที่ดินที่วันนั้นผมไปกับ DSI เนี่ย63 64 ไร่ไอ้ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไร่ละ6ไร่ละ5 ล้านก็น่าจะเกือบพันนะ พอที่จะคืนผู้เสียหาย
คือยืนยันว่าในส่วนนี้น่าจะพอ
พอครับ
คือหลายคนมองไปถึงประเด็นที่คุณเอกสายไหมต้องรอดเขาเปิดมา มันมีการโอนในส่วนของเงินที่เป็นดิจิตอลที่เป็นคริปโตเคอเรนซีตีเป็นเงินบาทประมาณ 8,000 ล้าน อันนี้มันเป็นสัญญาณหนึ่งบอกไหมว่าเราจะตามไม่พอหรือยากกว่าเดิม
คือ ตอนนี้ครับที่เอกเขาทำเนี่ยคือเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับว่าอยากจะให้ทุกคนได้รับเงินเยียวยาคืนให้ได้มากที่สุดนะครับเขาก็พยายามที่ไปเสาะหาเงินดิจิตอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขานะครับเพราะว่าเอกเนี่ยเขาดูแลเรื่องทางนี้อยู่เลยนะครับก็ทราบว่าตอนนี้เขาเริ่มแกะเส้นทางเงินเริ่มที่จะออกมาได้แล้วแหละนะครับแต่ว่าเขารู้แล้วว่ามีการโอนจริงนะครับแต่ว่าการที่ไปอายัดเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าที่ตำรวจแล้วว่าจะเจ้าที่ตำรวจหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
DSI หรือว่าปปง.ว่าสามารถจะไปตามอายัดเงินพวก USDT พวกนี้ได้ไหมถ้าเกิดไปอายัดมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนมาก